สวัสดีค่ะ
บอก
พบกับแม่ดากกอกนะคะ นี่นะคะ คือยายอุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยายอุ่น
เอออาสวัสดีค่ะ อันช่องหงอันแม่ดาโกโก้เนาะ
ค่ะช่องของแม่ดากกอกนะคะ
อืม
คุณยายก็ว่างๆก็มานั่งสานสวิงนะคะ
อืม
นี่นะคะ สานสวิง เพราะ เฮาหนังอยู่ซื่อๆเนาะคุณยายเนาะ
อืมหนังได้ซื้อๆผัดมี เยอะหนังได้หอยเดือได้อันเอ็ดแน่
เนาะ
ดีกว่าเฮาหนังอยู่ซื้อๆฉันไปมือละเล็กมือละน้อยนี่ล่ะนี่
พอได้เอาแล้วยายเราไปซ่อนได้อยู่บ่คะ
ไม่ได้ได้เอาโหลูกโหหลานไปโชน
บ่
เออเห็นพวกไปโชนเขากินก็เอาเขาเขา
เนาะสานไว้เนาะท่มมาแล้วแล้วบ่คะนี่นะ
อืม อืม ยังได้หอยยังอยู่อันเบิ่งได้ระบ่โซะหนึ่ง
เบิ่งหนูเอาเซาะหนึ่งบ่คะ
โชะป่ายพุ่นเด้อ
โอ้เอากว้างๆเนาะ
น่ะพี่นี่ยังก็ได้
โอ้
เอาสีลึกๆแน่
สีลึกๆเอาเฮาเฮาซ่อนกุ้งไม่ต้องลึกก็ได้
อืม บอกไอ้เตเละอยู่หลายพอแล้วชนะพัด
เออคัน
ถือเควดถือผลึกกระโดงเอาบดสิ
คันเฮาซ่อนอันเขตนะเฮาจังเอาลึกๆเนาะ
อืม อืม เป็นนโลนิวนาวทั้งหน้าโตนะ
เหนียวบ่คะ
เออลูกเควดทั้งหน้าโตนั่น
ตอนไปตอนนั้นน่ะมันน้ำหลายเนาะก็เลยไม่ได้ไปซ่อนอีเลย
อืม โว้
แต่เดี๋ยวนี้จักน้ำหลายจักน้ำน้อยไม่ได้ไปอีเลย
อืม
เห็นป้าลองไปเมื่อนั้นเลยน้ำหลายมีการลงซ้อน
โว้
น้ำเพียงคอ
โอ้ยมันน้ำเพียงโคสิ
นั่นละตอนนั้นสลายอยู่ให้มันหกค่ะแม้มันมีหกซะที่ทางซ้อน
อืม มันหกก็ได้นิวสิ
จ้าเหนียวก็ได้ลูกเขตก็ความได้
อืม นี่
นี่นะคะ คุณยายอุ่นก็มานั่งว่างๆสานสวิงไปเรื่อยๆนะคะสานได้จักมือแล้วคะนี่นะ
อืม โอ้ยได้สามสี่มือแล้วได้
โอ้สามสี่มือแล้วมื้ออื่นก็แล้วแล้วเนาะ
มีไรโดหลายมือพอได้
บ่
ทำได้เทละเล็กเทละน้อย
อ๋
ก็ดีกว่าเฮาหนังหาจะทิมได้
อ เนาะได้เท่าเล็กน้อยก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ
อืม หนังหาจะทิม หาใจเขาเป็นประโยชน์แน่นะ
อ๋อ นี่นะคะ คนแก่จะเป็นคนขยันเนาะ
เออมันก็เคยเอ็ดไม่ได้ ยาหันก็หาเสียหญ้าแถวสวนพระอีตู้นู่นมานั้นแล้วไปล่ะ
อันนั้นได้สะอันแตะเก่าได้สะตำหุตำพาได้สะ
ฮะ ได้ตำผู้นาราคาเอวคมเอวโก้มเลยตำไม่ได้สิ คนว่าจะตำ
บ่
ผูกฝ่ายก็ดี
เฮ็ดหุเฮ็ดฝ้ายแล้วบ่เข็นฝ้ายแล้วบ่ตะกี้น่ะ
อืม เออ วิได้หนุ่งจะเถอเดือพาจิกพานั่นนั่น มีแต่เฮาขินเอา
ตะกี้เพิ่นมานั่งเฝ้าขายกล้วยขายมะอูบเนาะ
อืม
จักหน่อยนี้ก็ได้ขายมะอูบอีแล้วเนาะเกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็
เออย่ำพูดแล้วเดินพฤศจิกาธันวามกราพูดแล้ว ซื้อเห็ดไม่อายุอันร้อยสามสิบผัด ล้างซึกกะละมังนั้นไว้ผัดไทยสารคามมาพอเห็นผัดโหซื้อเอาสิอ่ะเอาว่ะ
<laughs> ล้างเรียบร้อยแล้วบ่
เออล้างเรียบร้อยโถทุนเพื่อนผัดเบาให้ผมสิร้อยนึงโอ้ย ร้อยนึงก็ไม่ฮอดทุนคือแล้วว่ะ
กาล้างอีเด้เนาะ
อืมนี่เอาข้าล้างเด้อว่ะ
อา
ร้อยสามสิบคือยายซื้อนี่แหละว่ะ
แล้วอันหน้าข้าวเจ้าน่ะเป็นเลิกไปเบิ่งเสียหญ้าแล้วแล้วบ่คะ
แล้วเราได้เขาไปเอาน้ำเฮาเราได้
โอ้ได้นำแล้วบ่วันนี้นะ
เต่งเอ้ยอืมได้น้ำแล้ว
มีแม่นมาท้องแล้วบ่ซะ
มีทันท้องดอกเพราะว่าเขาอัน อันนั้นเขาเจ้างัน
โอ้ข้าวเจ้างันเนาะมีแม่นข้าวอีเตเนาะ
อืม เออเขาไปเชี่ยวปุ๋ยเมื่อวานนี่ เอาน้ำเฮาแล้วก็จ้างให้คนบุญอีกเก้าคนแล้วก็เลวแล้วก็ เขาอีกิ่งไปเชี่ยวปุ๋ย มันพัดไม่ได้ปัญญาเอาเฮาเนาะหวยคำเช้าเนาะ
ค่ะ
อืม ดับดาบรีบ จ้างพออีโอไปตัดหญ้าคันหน้าแล้วก็ เขาไปขุดหงลงมา
เอาอันเดี๋ยวขอถามหน่อยเด้อยายน่ะได้ลูกจักคนบ่ยายน่ะ
เดี๋ยวหาคน
ได้ห้าบ่
อืม
ข้อยน่ะยังมีหูจักลูกเจ้าอยู่ได้หูจักเขาแต่อันบ่าวบัดบ่าวบัดนั่นล่ะ
บอก โอ
กั้บตุ๊กนั่นล่ะข้อยละคิดว่าจะได้สองคนหนึ่งแหละ
ย เพื่อว่า อันบักตรงกับอาเบอยู่ขอนแก่นนะเด้ อำเภอภูเวียงนะเด้
บ่
เออบักตุนก็อยู่หันแหละอีติ่งกับจะเฮาก็มาจะมาเกาเลยเด้ ผู้ที่ห้าแหละอีติ่งผู้ชุดทองล่ะ
ติ่ง ติ่งนั้นยังไม่ทันได้ลูกบ่
ยัง
เป็นสาว
มีแล้วเอาแต่งงานได้ หา ห้อยได้หกเจ็ดปีแล้วมา
เอาแล้วเป็นเผยยังมีเอาลูกบ่ยังมีพร้อมเอาลูก
มีท่านได้พร้อมพอรู้แล้วมันหัดโจยโจยกังยังอยู่ที่ไหน
บ่
อืมคนโน้โจย เฮ้อ
อ้าวเขาฮ้องเสื้อใหญ่ๆเขาคือหูจักเจ้า
รู้จักแล้วเขาเบาต้นให้จันเพน
บ่
เพิ่นบ่ละมาอีเทินอีสิงบ่ละจ้างเขาอีเทิน
เอาอันนั้นบ่ยาย
หึ
นั่งอยู่บนมือบนเงินน่ะมีเจ็บหลังเจ็บแอวบ่
เฮ้อมีเจ็บได้เห็นเฮาไม่ไปเอ็ดวิ
บ่
ข้านไปเชมหน้าสองมือแล้วรถยศตาย
เอา
อืม
ขี่รถไปแซมหน้าอยู่ผู้เดียว
ไปน้ำเขาอีติ่งเขาแล้วค่ะเขาไม่เซมเหอะโชยอันที่อันซุ่มดำเลยอันหอยกินนะนะกระปูกระปืงอยู่
โอ
เขาก็ไปหาควัดเอาเข้าแล้วเอาเซมไปโซะโซะเอาเตะออกมาบิแล้วก็เอาไป
้
จุบเชือจุบเชื้อล่ะ
เอาอันตัวอันเฮายอดอันนี้ซะมันเป็นแนวเลยมัน
มันไม่เป็นเพราะนั่นน่ะ
มันมีห่างโพดบ่ค่อยว่ามันห่างโพดอยู่ใด
ห้างก็จะโดเข้าดำพี่มันเป็นนะไม่สุดาเอ้ย
บ่
เออมันหอยกินนะนะเชื่อยาไม่ทัน
โอ้ต้องได้ซื้อยาเนาะ
อืม
เฮาเก็บมากินก็มีบาดมีไหวบ่หอยน่ะ
เพื่อเราไปเก็บเพื่อการมอมแล้วก็เพื่อเขาอีไผ่ไปการก็ไม่วัดไม่ไหว แต่เอายามาเชื่อสิเป่าน้องจังได้ไข้ เดี๋ยวนี้เสื้อหุ่น ตันพิษอยู่ไรเฮ้ย
บ่
อืม อันเข้าเขาไปน้ำแล้วก็โยมันยังละหุ่นเขาเอาปุ๋ยซื้อแล้ว
เออคำเสียยาแล้วเนาะ
เออมันไม่ได้กินน้ำกินใน
ยาน่ะฮุบหม้อบ่ยาน่ะ
เขาไม่ได้ฮุบแล้วแหล้วมันก็ฟูรูลงอยู่หั่นล่ะก็จะโดคะแนนได้น้ำ
เออฟูก็จะต้องคะแนนมันได้นำเนาะ
อืมคะแนนไปเบิ่งยังเฮาน้ำโหว่ะ
โอ้นี่นี่ยายก็ขยันนะนั่งสานสลิงอยู่หมดมือหมดเงินเนาะ
อืม ฉันน่ะไม่ได้เจ็บได้เอวนะนางอยู่แบบนี้นะ
บ่
ก็เท้าเข้าไปผมมันยังหลังโก้ม
เอาคันนั่งก็คือหลังตุงอยู่เนาะ
เออหนังพัดตรงอยู่นี่
บัดย่างมาคือกอง อืม
ยางแหละก้มลงก้มลงก้มลงนี่มันมาโก้มตอนนี้
เจ้าก็เอ็ดอันนี้
หืม
เอาไม้อันขั้นเท้าน่ะสูงสูง
ชูงอยู่หายืดขึ้นไป
สูงแล้วค้ำยืดขึ้นไปเลยเจ้าก็ไม่ต้องกองลง
ไม่ต้องสู้ส่งคนเฒ่าได้ อืมซื้อสองมือได้เฮ้ย
อือ
มันจังใด
มีเอาไม้อันเดียวนะจับสองมือเอานะ ไม่ได้บ่
อืม ต้องซื้อสองมือแล้วนี่ ไม่ได้
ย่างไปแล้วมันกล้องลงกล้องลงเนาะ
อืม มันกระดูกเฮาเสื่อมแล้วเด้
กระดูกห่อเสื่อมแล้วเนาะ
เออกระดูกเสื่อมแล้วหมอเว้าแล้วมันโกมได้เห็นกระดูกมีเสื่อมเสื่อโทรทับเส้นจะมีโกมได้
ถ้าแม่ค่อยเนี่ยมีก้อมห้าวเจ้าได้
มีโกมแล้วคำเล่าไม่ได้กระดูกเสื่อม
เราน่ะยางนะฮะเขาแต่ยางเดี๋ยวนี้นะยางทุ่มแล้วไม่เป็นแล้วล่ะ
อืม บ่
อืมทุ่มเราไปไม่ได้แล้วล่ะตื้อๆตาด
ยกแปดสิบแล้วก็ชนะเจ็ดสิบสองมันก็ยังอันนั้น
ๆเจ้าน่ะเจ็ดสิบสองบ่
อืม อาผัดเป็นเอ้ยกันจัก จักเท่าลือ
บ่ห้างเดียวอยู่บ่
เออ ห่างเท จนแม่สุกสลิกสาวแล้วกันก็ยังน้อยอยู่
บ่อัน
อืม
เอาเลย แม่คนไหนเราแปดสิบแล้วบ่
เฮาก็แปดสิบแล้วป้าจ้อยผัด เก้าสิบบ่หรือแปดสิบ ป้าจ้อยน่ะแปดสิบหกเนาะ
บ่
บ่รู้แปดสิบเท่าเลิกกับเขาเขียนด้วยใบอันนั้นเรานะ
จัก
อืม ปริตก็มันละแปดสิบแล้วละ
แปดสิบแล้วล่ะ
คำได้ที่เฮ้ย
แปดสิบฮะมันละแปดสิบ
อืม
แปดสิบเท่าเลยนี่ล่ะเนาะ
อืมแปดสิบสองแปดสิบสามนี่ล่ะ อยู่ละลีเดี๋ยวเขาย้ายสวนนะมา
ถ้าเราลงกำแล้วได้เราก็ลงหน้าลงหลังแล้วแหละ
บ่
อืม
แล้วมันอยู่น้ำเพออยู่น้ำเขาอีมดำบ่
อยู่น้ำชุมควายนี่แล้วอยู่น้ำบ่อค้อนอยู่น้ำชุมควายนี่แล้ว
เออ อืม เบิ่งเอาคุณพ่อแม่นะ พระที่อยู่โบสถ์อยู่วัดก็ได้ยินจันเสริมเทศนะ
บ่
มีห้าวพ่อแม่ที่อันเฮอพ่อเด้อว่ะ อย่าไปรับรับพรอันนำพระที่อยู่วัดนะ เอาน้ำพ่อน้ำแม่ ได้บุญที่สุดว่ะ
อืม
อืมจันเสริมแล้วเทศฟังแม่ ฟังโทธรรมะธรรมโมละคุมือนะ
บางที่นอนรับอยู่บ่คะ
รับนั่นแล้วคืนนี้พัดไม่ได้ฟังเลยฝาดังแล้วก็ เข้าไปแล้วก็ไหว้พระแล้วก็นอนล่ะ
อ๋อ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม นี่แหละคือ
สารสลิงจังนั้นก็แล้วเนาะเบิ่งนี่คักไถสารสลิงเนี่ย
อืม
สารอ้าวเนาะ
เออเฮาอย่าไปซื้อเฮาเอ็ดเป็นอยู่
ไม่ต้องซื้อ
ซื้อโทไฟมันน่ะแล้ว
นี่ค่ะ นี่นะคะคือสวิงนะคะสารเองนะคะนี่
อืม นี่น่ะนี่
เดี๋ยวก็เอาใส่
เอาใส่โคบมันล่ะ
อัน ใส่ขอบมันก็ซ่อนเลยแหละเนาะคักแค่นี้
อืม เอาไปโซน
ซ่อนลูกกบลูกเขียดซ่อนกุ้งเนาะซ่อนกุ้งซ่อนปลาอัน
เออช้อนกุ้งช้อนปลา
ปลาโนดปลาซิวเนาะ
อืมเพิ่มไม่ได้กะเพื่อเขาเอาไปช้อนกันว่า
ค่ะ
เพื่อเขาเอามาให้กินแล้วย่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ